ส่วนชายคนนี้ไม่แน่ใจว่าสติเป็นยังไงเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะวุ่นทั้งหมู่บ้านเลยจู่ๆเกิดคลุ้มคลั่งค่ะอาละวาดแล้วก็โวยวายคุณแม่นั่นแหละเป็นคนแจ้งตำรวจเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเจ้าตัวเนี่ยจะทำร้ายคนแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายมากกว่านี้ไอ้การคุมตัวยากมากกินเวลาหลายชั่วโมงเลยนี่คือภาพที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษอาวุธครบมือกว่า20
ครับ
นาย จะมาสยบมาจับชายคนหนึ่งค่ะที่เขาคลั่งอยู่ปิดล้อมในหมู่บ้านสวรรค์บุรีนะคะในอำเภอเมืองเนี่ยตั้งแต่บ่าย 2เมื่อวานนี้พอได้รับแจ้งมาว่ามีชายคลุ้มคลั่งอาละวาดโวยวายกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น เจ้าหน้าที่เองเนี่ยใช้วิธีการส่งกำลังสายตรวจค่อยๆเข้าไปขยับเข้าไปดูในบ้านที่เกิดเหตุนะคะ และปรากฏ จู่ๆเกิดเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
อืม
พอปั้งปั๊บเท่านั้นแหละประเมินและเท่ากับว่าชายคนดังกล่าวน่าจะมีอาวุธปืน เจ้าหน้าที่เลยต้องล่าถอยออกมาก่อนแล้วก็วอเรียกกำลังเสริมเข้ามาด่วนเลยค่ะ ทีนี้ระหว่างที่กำลังรอกำลังเสริมและปิดล้อมอยู่รอบๆหมู่บ้าน แม่ของชายที่คลุ้มคลั่งเดินมาหาตำรวจเลย
ครับ
คุณตำรวจ ลูกชายดิฉันชื่อนายเกียร์อายุ 26 ปี ไม่ยอมกินยารักษาอาการป่วยจิตเวชก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดโวยวายนี่ค่ะคุณแม่เล่าให้กับตำรวจฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยนายเกียร์ส่งข้อความทางไลน์บอกกับคุณแม่
ครับ
แม่อย่าให้ใครเข้ามาในบ้านนะ แล้วขู่ด้วยนะคะว่าในบ้านยังมีกระสุนปืนอีก5 นัดอ้าว
อืม
พอเป็นแบบนี้ตำรวจรู้สถานการณ์ตึงเครียดเลยค่ะจนเจ้าหน้าที่ต้องวางแผนกันใหม่จะเอายังไงกับเกียร์ดีถึงจะเข้าคุมตัวได้
เออ ครับ
ปิดล้อมนานกว่า3 ชั่วโมงเลยค่ะปรากฏว่าในเกียร์ส่งข้อความมาหาแม่อีกรอบขอเงิน 5,000 บาท
อ้าว
ขอเงิน 5,000 บาทตำรวจพอรู้ว่าสิ่งที่เกียร์ต้องการคืออะไรขอตัวช่วยเรียกแฟนสาวในเกียร์ให้มาช่วย
อา
แล้วก็ให้แฟนสาวเอาเงินไปให้ในเกียร์นี่ค่ะแฟนสาวมาถึงแล้ว
ครับ โอ้โฮ
นะก็นัดแนะบอกแผนเลยว่าเอาเงินไปให้เขาดูท่าทีเขาอาการเขาแฟนสาวโอเคตอบตกลง
อืม
ขับรถเข้าไปจอดที่หน้าบ้านนี่ค่ะแฟนสาวไปละไปหน้าบ้าน
อืม
ในเกียร์ผู้เป็นแฟนหนุ่มก็เปิดประตูรับดีๆนะ
ครับ
แฟนสาวก็เข้าไปด้านในผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงค่ะนะคะทางแฟนสาวของในเกียร์ก็ออกมาบอกเจ้าหน้าที่ว่าส่งเงินให้เกียร์เขาแล้วเขาก็ดูอาการปกติดี
ครับ
เริ่มสงบแล้วก็ยอมกินยา
อืม
ตอนนี้หลับพักผ่อนอยู่ในห้องนอน
โอ้โฮ
เอาเท่ากับจบง่ายๆเลยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะทางตำรวจก็เลยถอนกำลังออกไปได้
อืม อ้าว จบแบบนี้เลยเหรอ?
จบแบบนี้เลยแฟนสาวบอกที่ไปเจอหน้าเกียร์แฟนหนุ่มหนูเขาก็ไม่เห็นมีคลุ้มคลั่งอะไรนะพี่ตำรวจ
เออ
แถมยังรู้สึกดีใจที่ได้เงิน 5,000 ด้วยซ้ำ
อืม
เอาเป็นว่าก็จบได้ดีไม่มีใครบาดเจ็บอะไรนะคะโดยครอบครัวเนี่ยก็ต้องดูแลกันต่อหลังจากนี้ และที่สำคัญให้กำลังใจทุกครอบครัวนะคุณผู้ชม ใครที่ต้องดูแลผู้ป่วยทางจิตนะคะ แล้วไม่รู้จะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับผู้ป่วยยังไงเนี่ย เอาเป็นว่าเราแนะนำนะคะ โทรติดต่อกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขได้ เขามีสายด่วนเบอร์นี้นะคะ
ครับ
1667 อ่ะเป็นช่องทางให้คำปรึกษาปัญหายาเสพติด ปัญหาจิตเวชหรือการประสานงานเนี่ยเพื่อส่งฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดโทรได้ตลอด
อืม
24 ชั่วโมงค่ะ
ที่สำคัญก็คือการดูแลผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชเนี่ยต้องใช้ความเข้าใจและต้องดูแลใกล้ชิดยานี่ขาดไม่ได้เลยนะ
ใช่ ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ